นักร้องสาวยอดกตัญญูเก็บเงินซื้อป้ายแดงเป็นของขวัญให้แม่สำเร็จ สวยเก่งกตัญญูสุดๆสำหรับนักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของเพลงดัง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ที่ล่าสุดจัดหนักจัดใหญ่วันแม่แห่งชาติ ควักเงินซื้อรถป้ายแดงคันงานเพื่อเป็นของขวัญให้แม่ โดยเธอเปิดเผยว่าวันแม่ปีนี้ซื้อรถให้คนสวยละกันโซมรุเอเพตริด ขอให้แม่มีความสุขแบบนี้ตลอดไปยิ้มเยอะๆเหตุผลที่น้องซื้อรถให้เพราะ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา แม่ทำงานหนักร่วมกับน้องมาตลอดไม่เคยพักเลยไหนจะไข้อีกแต่มาตอนนี้ทุกๆอย่างมันก็ดีขึ้นแล้ว ถึงรถจะไม่ได้สวยไม่ได้แพงมากแต่น้องตั้งใจเก็บเงินซื้อให้แม่นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันแม่หกสิบหก ขณะที่แม่เกดก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบใจมากนะขอให้เจนนี่ลิลลี่มีแต่ความสุขความเจริญแม่ดีใจมากๆเลยเพราะนี้เป็นรถคันแรกของแม่